และการแนะนำกัน เพื่อเฮาจะได้น้อมนำไปปฏิบัติ เมื่อตั้งใจปฏิบัติร่วมกัน เมื่อไปอยู่ในที่ที่ของตนเอง ภารกิจและการงานทุกคนมีมาก ในโลกปัจจุบันจะมีคนหลายๆคนก็บอกว่าอยากภาวนาอยู่แต่ก็น้อยยากลำบาก กับผมมีภารกิจมากมาย ที่จริงการปฏิบัติภาวนา สามารถทำได้ทุกขณะ เมื่อระลึกได้ หรือพร้อมสิเฮ็ด ตั้งใจ มันจะมีช่วงของมันและเวลาของมัน ถ้าเฮาพอใจ ถามตัวเองว่าเฮาพอใจสิปฏิบัติ พอใจเพื่อจะศึกษาและเรียนรู้ตนเองบ่ ถ้าความพอใจเกิดขึ้นพร้อมการปฏิบัติ บ่มีปัญหาและอุปสรรค เวลามีทุกอิริยาบถ อิริยาบถก็คือเวลาเราทำงานเหนื่อยๆ ตากตำทำงานขุดไม้ไก่ขุดมันกรีดยาง หรือหยังก็ตาม เวลาเดินไปย่างไปนั่งอยู่มันมีเวลาพักอยู่ของมัน ถ้าเวลาทำงานเหนื่อยๆ ทำการก่อสร้าง เฮ็ดหยังก็ตาม เฮ็ดปูน เฮ็ดงานไม้ เชื่อมเหล็กอยู่ บัดหยุดปั๊บ ขณะปฏิบัติ ขณะทำงานก็ให้ตั้งใจจดจ่อในงาน นี่ก็เป็นสมาธิแล้ว เอาใจฝักใฝ่ในงานนั้น อยู่ในขณะนั้น ทำอาหารหุงหาอาหารกับข้าว มันก็อยู่ในขณะให้รู้ใจเจ้าของ รู้ความคิดเจ้าของ อย่าลืมว่าขณะเราเฮ็ดงานอยู่ลางเทื่อใจเราคิดเรื่องอื่น ใจคิดนำลูกนำหลาน คิดห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงคนอื่น ใจพะวาพะวงนำหนี้นำสิน ตอนนั้นใจเราบ่ได้อยู่นำเจ้าของ การปฏิบัติสมาธินั่นคือเฮ็ดให้ใจอยู่นำเจ้าของ อยู่ในขณะนั้น แต่เฮาตอนเฮาเฮ็ดงานก็พยายามตึกในงาน ใส่ใจ รู้ความคิดเจ้าของ พยายามเบิ่งใจเจ้าของ รู้ความคิด รู้เมื่อใจเจ้าของ ให้พยายามรู้เมื่อใจเจ้าของ สิทำงานอิหยังก็ได้ เฮ็ดอาหารการกินอยู่ ทำการทำงาน พยายามฮู้เมื่อใจเจ้าของ แล้วสิเห็นว่ามันสิมีความคิดที่แวบออกไป ไปคิดเรื่องคนอื่น ไปห่วงคนอื่น ขณะทำงานอยู่มันมีอยู่ ก็พยายามควบคุมมันบ่ให้มันไป นั่นก็เป็นสมาธิ คันควบคุมได้ส่ำใดก็เป็นสมาธิส่ำนั้น สมาธิมีสติ มีสัมปชัญญะรู้ตัวในขณะนั้น นี่คือภาคปฏิบัติจริงๆ หลังจากนั้นเวลาพักงาน ถ้าทำงานเหนื่อยๆ มันมีเวลาหยุดพักนั่งเซามีแฮงอยู่ มีเวลานั่งสูบยาอยู่ มีเวลานั่งเคี้ยวหมากอยู่หั้นนะ เอาเวลานั่นละ มากำหนดลมหายใจ มารู้ลมหายใจ มารู้กาย กายเหนื่อยบ่ กายนี่ทุกข์บ่ ลำบากบ่ คำนวณดูบ่ว่าชีวิตผ่านมาลำบากบ่ พิจารณา เกิดมาทุกข์บ่ เกิดมาลำบากบ่ ตรากตรำทำงานตั้งแต่พุ้นจนฮอดปัจจุบัน เฮาก็หวังอยากร่ำรวย มีเงิน มีทรัพย์สินเงินทอง ตรากตรำทำงานอดตาหลับขับตานอน หรือแม้แต่การศึกษาเล่าเรียนมาอยากได้ มีความรู้ มีใบปริญญาสูงๆ เพื่อสิทำงาน เพื่อได้มาซึ่งงานดี มีเกียรติในสังคม มีเงิน มีทรัพย์ ก็มีความสุขบ้าง แต่ความทุกข์ในกายก็ยิ่งทรุดโทรมไป เฒ่าทุกข์ไป เฒ่าไป บ่มีผู้ใดยื้อได้ นี่ พิจารณาตามความเป็นจริง เอิ้นว่าก็เจริญกายคตาสติ ฮู้กายว่ากายนี่ทุกข์สุข เวทนาเกิดขึ้น แม้นเฮาสิเฮ็ดไปฮอดมื้อตายว่าอยากรวย มันก็เป็นไปตามกลไกของการกระทำงาน บางคนทำมาปานนี้ก็อยากเป็นเศรษฐี พยายามซื้อเลขซื้อหวย แต่มันก็เป็นไปบ่ได้ แต่ว่าก็พยายามอยู่ความหวัง มีเงินเบิ่งเด้ จัก 10 ล้าน 20 ล้าน สิจั่งซั้น เคยมีโยมพ่อใหญ่หนึ่งมาเว้าเปรยๆ ว่าอาจารย์ครับ ผมก็อยากภาวนาอยู่ อยากปฏิบัติ อยากไปคืออาจารย์สบาย บ่มีลูกมีเมีย บ่มีเครื่องผูกพัน ไฮ่นาตากล้า แต่ว่าบัดนี้ผมมีลูกมีเต้ามีหนี้มีสิน คันมีผู้ใช้หนี้ผมเดี๋ยวนี้ ผมสิหนีออกไปบวชซะ ผมสิไปปฏิบัติเพศเครืออาจารย์ มีผู้ใดใช้หนี้ มีผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มีครอบครัวให้ ผมสิไป อันนั้นคือความคิดความหวัง แท้ที่จริงแล้วคันมีคนใช้หนี้ให้ ก็สิไปยืมหนี้ใหม่ ก็สิได้ความคิดใหม่อีกแนวหนึ่ง มันแล้วบ่เป็น เพราะว่าความหวังและตรากตรำทำงานก็เพื่อลูก เพื่อครอบครัว เพื่อปาก เพื่อท้องเจ้าของ ที่จริงพระพุทธเจ้าเพิ่นให้พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะเฮาเองนี่ล่ะ เป็นหนี้เขาก็เพราะว่าเฮาไปยืมเขามา เกิดมามันก็ต้องมีความเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์ทนลำบาก ตรากตรำทำงาน เกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องตรากตรำทำงาน ทุกข์ทนลำบาก แสวงหาเลี้ยงชีวิต มันเป็นกฎธรรมชาติของมันจั่งซี้ ถ้าเข้าใจแล้วก็ทำหน้าที่ของเจ้าของไปตามนั่นล่ะ แต่อย่าลืมว่าพิจารณาตามความเป็นจริง พยายามปลดปล่อยเจ้าของออกจากเครื่องผูก เครื่องผูกในโลกก็คือลูก ลูกก็ดี หลานก็ดี ไฮ่นาตากล้า ทรัพย์สินเงินทอง เต้านี้เป็นเครื่องผูกเฮาไว้ในโลก อำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ เป็นเครื่องทำให้เฮาหลงใหลมัวเมา ให้เฮาทำกรรมหลายๆ อย่าง เมื่อมีอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ ลางเทื่อก็ใช้อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์สร้างกรรมสร้างเวรใส่เจ้าของอีก ลืมเจ้าของ เอิ้นว่ามัวเมา เอิ้นว่ามัวเมา ให้ระวัง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ เมื่อมีเวลา บ่มีเวลาสิมานั่งหลับตา ก็ใช้เวลาการเฮ็ดงานนั้น พยายามฮู้ใจเจ้าของ อย่าส่งใจออกนอก คำว่าบ่ส่งใจออกนอก ฮู้ในขณะ ฮู้ลมก็ได้ ฮู้ลมหายใจก็ได้ ฮู้ในการขณะทำงาน เฮาก็เอาใจไว้ในการทำงาน ในงานของเฮานั่นล่ะ อย่าส่งใจไปหาลูกหาหลานหาผู้อื่น ถ้าผู้ใดปฏิบัติสิฮู้ดอก สิเข้าใจว่าเวลาเฮาเฮ็ดงาน ลางเทื่อใจเฮาบ่อยู่ในงาน ใจเฮานำ อยู่นำสิ่งอื่น อยู่นำคนอื่น อาจจะอยู่นำลูกนำหลาน ในการกระทำ คำเว้า คิดเห็นคำผู้นั้นเว้า แม่ใหญ่นั่นเว้า ผู้ใหญ่นั่นเว้า คิดเห็นหมู่พวกเว้าคำนั้นคำนี้ คิดเห็นการไปเที่ยวเตะเฮีย มันบ่ได้อยู่นำเจ้าของ บ่ได้อยู่ในปัจจุบัน อันนั้นคืออันว่าปล่อยใจไปตามกิเลสแต่คัน ฝึกอบรมได้สิเห็นมันจั่งซั้นแล้วเราก็หยุดมันให้อยู่ในปัจจุบัน ในขณะทำงาน เฮ็ดหยังก็ตาม เมื่อมีเวลาเราก็ หยุดพักยืนก็ตามนั่งก็ดี มีโอกาสก็ ระลึกนึกเบิ่งกายเจ้าของรู้ลมหายใจมันเมื่อยบ่ลมหายใจเข้าเป็นจั่งใด ค่อยแรงเมื่อยบ่ ถ้าเพื่อการประกันเจ้าของ ให้มีจิตสบายม่วน ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าเกิดมามันเป็นทุกข์ต้องตากตำทำงานแสวงหาเลี้ยงชีวิต ทุกข์พอเฮา แล้วยังบ่แล้วกับทุกข์เพื่ออยากให้ลูกหลานมีอยู่มีกินยศถาบรรดาศักดิ์ทุกข์เพื่ออยากให้ลูกหลาน มีเกียรติเรียนดีจึงได้ตากตำทำงานอด เก็บหอมรอมริบส่ง ทุกข์แต่เจ้าของก็ยังบ่พอได้ทุกข์เพื่อจะแบกโลก เพื่อลูกเพื่อหลาน ทำงานทุกวันก็เพื่อลูกเพื่อหลาน บ่ได้เฮ็ดเพื่อคนอื่นมากมายเฮ็ดแค่เล็กแค่ครอบครัวนี่ก็หนักพอแรง บ่แม่นเรื่องง่าย หลังจากนั้นถ้ามีเมื่อมีเวลาเวลานอนเวลานั่งเมื่อยมาก็จับลมหายใจนึกถึงคำสอนพระเจ้าแล้ว ก็แนะนำกันเลยไปอีกว่า เพื่อประกันชีวิตเจ้าของเกิดมันสิตายง่ายไว นึกถึงพระพุทธรูป อันเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เฮาเคยเห็นพระปฏิมากรพระพุทธรูปหลายๆที่งามบ้าง บ่งามลางรูปภาพอมยิ้มงามๆพระพักตร์งาม เมื่อเฮาเห็นแล้วเฮาเป็นชาวพุทธเฮาเห็นอยู่แล้วรูปพระพุทธรูปหรือภาพวาดพระพุทธรูปก็ตาม องค์ใดองค์หนึ่ง พยายาม จดจำคู่มือนี้มีโทรศัพท์ถ่ายไว้ในหน้าโทรศัพท์ เปิดขึ้นยามใดก็เหลียวเบิ่งพระพักตร์หน้าพุทธรูปพระหลวงปู่โสธรจั่งซี้ แล้วก็มีเวลาก็นึกถึงภาพพระพุทธรูป มันมีเวลานึกของมันเองเวลาเฮ็ดงานมันนึกถึงลูกถึงหลานถึงพี่ถึงน้องถึงหมู่คณะ นึกถึง คำเว้าหมู่คณะอยู่ คันมันมักนึกจั่งซั้นลางเที่ยเวลาว่างเราก็นึกถึงพระพุทธรูปซะ นี่คือเอิ้นว่าบ่ได้ปล่อยใจไปตามกิเลส ฝึกสมาธิ ถูกควบคุมโดยสติสัมปชัญญะ มีสมาธิในการรู้นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง นึกเห็น เขียนไว้อยู่จั่งใดก็ตาม เอาเป็นว่านึกถึงภาพพระพุทธรูปนึกเห็นพระพักตร์ ถ้าเห็นพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่มีรอยยิ้ม ใจเฮาก็สิมีความอิ่มเอิบเบิกบานยิ้ม แช่มชื่น หรือนึกถึงภาพผู้ใดเคยสร้างพระพุทธรูป ก็นึกเอาภาพพระพุทธรูปที่ตนเองสร้างหน้าเพิ่นตาเพิ่นหน้าตัก สีสันวรรณะ มันจะมีความอิ่มเอิบขึ้นในใจปลื้มปิติขึ้นในใจ ในขณะนั้นคันแม่น ชีวิตจะต้องขาด คือคันแม่นตายในขณะนั้นอย่างน้อยๆ ไปเกิด ในสุคติโลกสวรรค์แล้วก็มีสีผิวพรรณผ่องใส แล้วก็มีรูปร่างสดสวยงดงาม แม้นมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเพิ่นก็ว่าบุคคลนั้นก็สิมีรูปร่างสวดทรงงดงามเป็นผู้หญิงก็สวยงาม หน้าตาใส ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะอำนาจของพุทธานุสติคันระลึกจั่งซั้นอยู่ พยายามหมั่นฝึกให้ระลึกได้ไว้ ค่าเจ็บไข้ได้ป่วยมา ไปนอนอยู่โรงพยาบาลลูกหลานก็บ่ได้อยู่นำเราตลอด บางครั้งอยู่ผู้เดียว บ่ต้องปล่อยใจไปในสิ่งที่ไร้สาระ มันปล่อยมาตลอดของมันอยู่แล้วล่ะแต่เราก็ มารำลึก นึกถึงพระพุทธรูปนึกถึง พระปฏิมากรที่เราเคยเห็นที่เราได้ไปเฮ็ดไปสร้างก็ดี คิดเห็นหน้าเห็นตาพระพักตร์ คิดจั่งซี้เพิ่นเอิ้นว่า มีสติอยู่มีสัมปชัญญะอยู่มีสมาธิมันจั่งคิดได้ จิตจั่งบ่กระสับกระส่ายจิตจั่งตั้งมั่น ยิ่งคิดได้นานแฮ่งดีพยายามนึกถึง คิดได้ยามใดว่างยามใด ระลึกได้ยามใดให้ นึกถึงพระพุทธรูปยามนั้น ปกติเราระลึกบ่ได้ บ่มีสติมันก็ใจเราก็ล่องลอยไปนั่งอยู่นี่ก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดไปพู้นไปไร่ไปนาไป ฮั้วสวนไปนำการนำงานไปนำการเดินทาง สิ่งที่มันผ่านมาแล้วแต่มื้อวาน เราก็นำมาคิดใหม่ ปรุงแต่งอยู่เลยคิดอยู่เรื่อย บัดนี้เราบ่เอาความอดีตมาคิด อันนี้บ่ได้คิดเรื่องอดีตอนาคต นึกเอาปัจจุบัน นึกขึ้นมาในปัจจุบัน คือเห็น ภาพ พระปฏิมากรพระพุทธรูป ถ้าผู้ใดคิดได้บ่อยๆสิมีแช่มชื่นถ้าคิดได้อยู่เรื่อยๆเห็นพระพักตร์พระพุทธรูปมันใจเราสิผ่องใส จิตใจเราสิมีความปลื้มปิติปรีดานี่เอาความสุขในปัจจุบัน แต่ขณะเรามีสติสัมปชัญญะหูเมื่อในลมหายใจด้วย จิตเราก็สิอยู่ในปัจจุบัน ความวุ่นวายในใจความหุนหูหุนหวยความทุกข์คับแค้นมันสิบรรเทาไป ให้ปฏิบัติให้ฝึกแบบนี้ตั้งแต่เฮาบ่ทันเป็นหยัง บ่แม่นว่าทุกข์ใจแล้วจั่งสิมาเฮ็ดนี่บ่แม่นเรื่องง่าย ทุกข์ใจลำบากใจแล้วเป็นหนี้เป็นสิน ดิ้นรน อึดอัดใจแล้วจั่งมาเฮ็ด มันบ่แม่นเฮ็ดได้ คนเฮาปัจจุบันก็จึงได้แสวงหา ผู้สิมาซอย หวังเพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้า ผีสางนางไม้ ไปบนบานศาลกล่าว ต่างๆก็เพื่ออยากให้เพิ่นมาซอย เฮาบ่คิดสิซอยตนเองลางเทื่อ มีแต่หอบสังขารไปซอยเพิ่น ไปให้เพิ่นมาซอย ไปบวงสรวงเซ่นสรวง แต่ว่าเฮาลืมซอยตัวเอง การกระทำเช่นนั้น มันเป็นความพอใจ ก็บ่ได้ตำหนิติเตียนว่าสิไร้ผลโดยสิ้นเชิง ความหวังเนาะ ความตั้งใจ ความอยากมี เฮ็ดเพื่อเกิดความสบายใจ สำเร็จหรือบ่สำเร็จก็บ่จัก บ่แน่นอน แต่ที่จริงที่แน่นอนนี่ก็คือมาปฏิบัติจั่งซี้ เอาใจไว้นำเจ้าของ ให้เชื่อมั่นในเจ้าของ ถ้าบุญมีผลามี กุศลเฮาได้เฮ็ดมาดีแล้ว พระพุทธเจ้าว่าย่อมส่งผล ทุกอย่างก็ต้องรอกาลเวลา เหมือนกันปลูกต้นไม้ บ่แม่นว่าสิปลูกลงไปได้กินหน่วยโลด มันต้องรอผลิดอกออกผล สำคัญคือเฮามีใจมักมุ่งมั่นศรัทธาปฏิบัติ ที่พึ่งอันสูงสุดพระเจ้าว่าก็คือ พึ่งตนเอง อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของเจ้าของ สองมือสองเท้า บากบั่นตรากตรำทำงาน จั่งสิมีเงินเก็บ บ่มีผู้ใดสิเอาเงินให้เฮาซื่อๆ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติก็ดำเนินไป สำคัญคือฮู้ใจ ฮู้ขณะ ฮู้ใจตนเองอยู่ทุกขณะ พยายามฮู้การเคลื่อนไหว กายเดิน กายย่าง บ่แม่นว่าสินั่งหลับตา บ่แม่นสิมานั่งคอยยกขาขึ้นอย่างเดียว อันตัวนั้นหมายถึงว่าผู้เพิ่นมีเวลาเสียสละจากภารกิจการงานมาเฮ็ด อันนี้เฮาบ่มีเวลา เว้าเอาตามใจคนที่ว่าข้าน้อยบ่มีเวลาปฏิบัติ เวลาน้อย ก็เอาเวลาทำงานนั่นล่ะปฏิบัติ แต่ก่อนเคยมีครูบาอาจารย์สอนว่า เฮ็ดงานก่อสร้าง สร้างกุฏิวิหาร เชื่อมเหล็กต่างๆ เอ้า ก็ปฏิบัติ เอาตัวนั้น ปฏิบัติ ทำงานไปปฏิบัติไปนำ ก็คิดอยู่ว่า เอา ทำงานจั่งใดสิปฏิบัติได้ แต่ฟังครูบาอาจารย์อธิบายให้เข้าใจ โอ้ ก็หมายถึงว่า การทำงานให้มีสติอยู่ในขณะเฮาเฮ็ดงาน เอาจิตใจจดจ่อในงานของเฮาตั้งใจ อย่าปล่อยใจเพราะว่าลางเที่ยมือเฮาเฮ็ดงานอยู่นี่ขนาดเฮา เฮ็ดงานก๊อกๆอยู่นี่ขุดหมุนก้นกรีดยางอยู่นี่พุ่นใจเฮาคิดอยู่นำคนอื่นพุ่น ใจเฮาคิดอยู่นำเรื่องนำราวนำ ความสนุกเฮฮาผ่านมาพุ่นเป็นอดีตแล่นไปนำอดีตหน้าเพ้อฝันไปอนาคตไปพุ่นคิดไปพุ่น มันบ่อยู่ในปัจจุบัน การปฏิบัติเพิ่นว่าให้อยู่ในปัจจุบัน ก็คือเมื่อมีเวลา เฮ็ดงานใดก็คือเอาใจจดจ่อในงานนั้น ตาจ้องมอง ใจเฮาก็ ดูในงานนั้น นะ ถ้ามีเวลาก็แวบมาเบิ่งเจ้าของร่างกายย่างไปย่างมา ก้าวขาไป ระวังบ่ให้มันเตะไม้เตะตอกบ่ระวังบ่ให้มันเหยียบ นั่นก็เป็นสมาธิล่ะเป็นสติในการเดินจงกรมก็เดินจังซั่นล่ะ ถ้าผู้ใดเคยเดินจงกรมติดสมาธิได้ เอิ้นว่า เว้าภาษาให้เข้าใจง่ายว่านั่งเดินจงกรมติดสมาธิได้แล้ว บัดเฮาย่างไปย่างมานี่ก็สิรู้ว่าเจ้าของมีสติรู้การก้าวขาปั๊บปั๊บปั๊บ มันสิรู้เองก็จั่งเข้าใจว่าโอ้ นี่น้อเพิ่นว่าเฮ็ดงานปฏิบัติไปนำ แต่ว่ามันต้องพอใจสิเฮ็ดนำครูบาอาจารย์แนะนำ ถ้าบ่พอใจบอกแล้วชาติบ่เฮ็ดนำมันก็ ว่าเฮ็ดงานปฏิหยังสิว่านั่งสมาธิเจริญสมาธิปฏิบัติจั่งใดคนเฮ็ดงาน บ่มีเวลาดอก แต่ที่จริงเวลามันมี เพิ่นให้มีสติอยู่ในปัจจุบัน แล้วเฮาก็สิบ่พลั้งเผลอคือคนเฮาขาดสติมีนิวรณ์ครอบงำง่วงเหงาหานอนแต่ว่าขับรถไปขาดสติปั๊บง่วงเหงาหานอนนิวรณ์ครอบงำมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าสติสมบูรณ์อิหยังสมบูรณ์อย่าง การจับ หลับในมันก็บ่มีคันนิวรณ์บ่ครอบงำจั่งซี้สมมุติ ดังนั้นการขับรถไปก็ให้มีสติ มีสมาธิในการขับรถบ่แม่นบ่มีได มี แต่ว่ามันยังมีตัวซ่อนอยู่ว่าขับรถไปลางเที่ยมันก็คิดเห็นลูกเห็นหลานคิดนี่ ก็เอาตัวนั่นล่ะตัวที่นั่งคิดนั่นล่ะมาคิดเห็นพระพุทธรูปให้เพิ่นปกครองปกปักรักษาผู้ข้า คิดเห็นพระพุทธรูปนั่งอยู่ต่อหน้าเฮาคิดเห็นพระพุทธรูปนั่งอยู่นำเฮาให้สมมุติ เลยไปกว่านั้นก็นึกถึง ย้อนกลับคืนมา รู้ลมหายใจเข้าออกจักมื้อใดมันสิดับน้อ คันเมื่อยมามันก็หายใจ แห้ง น้อยใจมาก็หายใจบ่ฮอดท้องแผ่วเบา คันมีปีติปลื้มก็หายใจแบบรุนแรงมีพละกำลัง คันน้อยใจเสียใจเศร้าใจงานบ่สำเร็จ หายใจบ่ฮอดท้องก็เมื่อยแรงกว่าเก่า สิมีว่าโอ้ยกูเมื่อยได้หายใจหมอท้อง งานการมันบ่ลงโต ถ้างานตาลงโตมันก็มีความปลื้มปิติหายใจก็แห้ง สังเกตเบิ่งนั่นละเอิ้นว่าเจริญสมาธิ ฝึก เมื่อมีเวลาแล้วเราก็จัง ไปนั่งอยู่เงียบๆคนเดียว เมื่อมีเวลาแล้วว่างเราก็จังไปหาหมู่คณะไปหาครูบาอาจารย์เข้าวัดเข้าว่าไปกราบพระพุทธรูป กราบพระซื่อๆนี่กราบคอยกราบก็มีสติในการกราบลงลุกขึ้น กราบลงเคลื่อนไหว แล้วกันกราบลงแล้วเราสิไหว้พระอรหังสัมมาหรือบ่อรหังเรามีสติเราจังบ่ลืมถ้าบ่มีสติสมาธิมันก็ลืม เราก็มืนตาเบิ่งพระพุทธรูปองค์ที่เราสิกราบ นี่ก็เป็นสมาธิแหละ สมาธิสั้นๆง่ายๆตั้งใจก็ ความตั้งใจมั่นคือสมาธิ มองดูพระพักตร์แห่งพระพุทธรูป กราบพระพุทธรูปคือตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่ เฮาทั้งหลายได้เฮ็ดขึ้น เพื่อว่าเฮาบ่เห็นหน้าพระพุทธองค์จริงๆเฮาก็เฮ็ดตัวแทนขึ้นว่าพระพุทธองค์จะต้องมีพระพักตร์เช่นนี้สดสวยงดงามจั่งซั้นจั่งซี้ นั่นล่ะเฮาก็น้อมระลึกนึกไว้ เฮาหวังความแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนจึงแสวงหาวัตถุมงคล วัตถุคุ้มครอง ครูบาอาจารย์คุ้มครอง ถ้าเฮานึกถึงพระพุทธรูปได้คือว่าเพิ่นสิบ่คุ้มครองเฮาตลอดบ่ ถ้านึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดขึ้นรถลงเรือในไปเหนือล่องใต้สินั่งสินอนย่านเข้าป่าหาเห็ด ย่านนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกว่าพระพุทธองค์ อยู่กับตัวเฮาหรือนึกว่าพระพุทธองค์อยู่ต่อหน้าเฮา นึกว่าพระพุทธองค์อยู่กับเฮาอยู่นำเฮา นึกถึงพระพักตร์พระพุทธองค์ขึ้น ในที่เปลี่ยวหรือบ่เปลี่ยวทำงานอยู่ กลางค่ำกลางคืนลุกไป หรือทำงานอยู่เงียบ นึกว่าพระพุทธองค์คุ้มครองปกปักยืนดูแลคุ้มครองเฮาอยู่ ก็สิบ่ดีอยู่บ่ แต่เป็นการฝึกสมาธิ เจ้าของไปในตัวโดยการควบคุมอารมณ์ของใจบ่ให้ไหลไปตามสารไปตามกิเลส ควบคุมความรู้สึกนี่นึกถึงภาพพระพุทธ พระพักตร์แห่งพระปฏิมากรพระพุทธรูป และก็นึกว่านั่นคือตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระพักตร์คือพระพุทธเจ้า อันนี้ก็จะเกิดความปิติและก็มั่นใจสิบ่ย้านผีสางนางไม้พ่อโตผู้ใดระลึกได้แบบนี้ บ่ได้ย้านผี บ่ได้ย้านว่าอันตรายเหล่านั้นอมนุษย์สิมาทำลาย เพราะว่าในโลกอันเป็นทิพย์ บารมีของพระเจ้าแผ่ไพศาล มีรัศมีรังสี คันซั้นสิว่าพุทโธซื่อๆ ผีก็ย้าน เฮาภาวนานำ นึกถึงภาพพระพุทธรูปขึ้นมาใส่นำ ผีตัวใดสิมาใกล้เฮา อมนุษย์ตัวใดสิมาทำลาย บ่มี เพราะเฮาบ่ได้คิดสิไปทำลายเขา ในขณะนั้นจิตเฮามีสมาธิ เฮานึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงคุณพระพุทธเจ้า นึกถึงพระรูปพระโสมพระพุทธเจ้า อันนี้แนะนำกันในการเจริญสมาธิสำหรับบุคคลที่บ่มีเวลาสิว่ามานั่งสมาธิหลับตา โดยการตรากตรำทำงาน ร่ำเรียนเรียนหนังสือ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนา มันมีเวลาของมันอยู่ ถ้าผู้ใดสังเกตมันมีอยู่ มีเวลาอยู่ แต่เฮาพอใจสิควบคุมอารมณ์สมาธิเฮาบ่ พอใจสิควบคุม รู้ดูตนเอง ฮู้เมื่อกายเจ้าของบ่ พอใจสิฮู้เมื่อจิตเจ้าของบ่ ว่ามันคิดหยังอยู่ในขณะนี้ ฮู้เมื่อกายเจ้าของว่าเจ้าของนั่งเมื่อยบ่ หายใจเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ เฮ็ดการเฮ็ดงานไปมานี่เมื่อยบ่ หายใจแฮงบ่ หายใจค่อยบ่ เท่านั้น อันนี้แนะนำกันเพื่อให้เป็นผู้มีสติ ฮู้เมื่อกาย ฮู้เมื่อใจทุกขณะ เมื่อนึกระลึกได้ยามใดก็ตั้งใจยามนั้น แล้วมันก็สิถี่เข้า ถี่เข้า ถี่เข้า ต่อไปสมาธิก็บ่ได้ยาก แม้นจะเฮ็ดให้ละสมาธิพักผ่อนระงับดับ บ่มีสิ่งเสียดแทงในใจ บ่ทุกข์ จิตใจบ่วุ่นวายกระสับกระส่าย ก็จะปรากฏตามมา เพราะการสะสมสติสัมปชัญญะสมาธิไปเรื่อยๆ เมื่อสมบูรณ์บริบูรณ์ มันก็เป็นการว่าใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา แต่ว่าจิตใจจะบ่เหมือนคนทั่วไป เพราะจิตใจบ่วุ่นวาย